แตกไปน้อนโดนหัวน้อน แตกไปอุ้ยโดนหัว อุ้ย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  เอ้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู pink channel นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์กาก EP 3 ค่ะ เฮ้แล้วก็ EP ที่ 3 แล้วนะคะทุกคนในการมาเล่นเกมโชว์กากนะคะ วันนี้นะคะมากับเกมเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะคะคือเกม Free Fire นี่ค่ะทุกคนเนื่องจากไม่ได้เล่นกันนานเลยเนาะโชว์กากอะเนาะ วันนี้เราก็เลยกะจะมาเล่น Free Fire นะคะทุกคนไปฝึกฝนกันมาเรียบร้อยแล้วนะอ่ะแล้วก็หน้าคลิปมี intro ใหม่ก็รู้สึกว่า เราเห่อ intro ใหม่นิดนึงนะคะทุกคนอ่ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน Free Fire เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ชมพูจะใช้เป็นตัวละครนะคะชุดสีเขียวเลยบอกเลยต้องนำโชควันนี้แน่นอนนะคะวันนี้ชมพูจะมาเล่น2รอบนะคะก็จะเป็นจัดอันดับนะคะแบบ
Okay.
rank นะคะแล้วก็จะมีแบบจัดอันดับ 4v4 นะคะเราขอเล่น 4v4 ก่อนละกันนะคะแล้วก็ขอเลือกปืนก่อนวันนี้ชมพูจะใช้ปืนอันนี้นะคะ บอกเลยวันนี้นำโชคเราแน่นอนนะคะโอ้ แค่เดินกำแพงก็รู้แล้วว่าจริงๆนะคะ โอเคเราจะไปทางลัดนะคะลุยไปตรงนู้นเลยเพราะว่าเผื่อเราจะซุ่มยิงได้นะคะ
Okay.
ไปเจอทฤษฎีหนึ่งมานะคะเวลาเดินห้ามถือปืนอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจอโปรปะเนี่ย เฮ้ยเจอโปรอ่ะทุกคน อย่างน้อยทำไมตัวมันสีเหลืองอ่ะ เฮ้ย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 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตายตายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไปไปไปตายซะตายซะ อุ๊ยก็พอดีเก่งนะครับนอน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 โอเคบอกแล้วไปฝึกมาแล้วครับทุกคน เก่งหรือไม่เก่งนะคะเราก็เลยไปฝึกฝนมาอันนี้ก็มีฝีมือมากขึ้นนะ Let's go let's go let's go ไปนอนโดนหัวนอน ดูคำสิ แตกไปอุ๊ยโดนหัว อุ๊ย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  เอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเน็ตมันเร็วแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนมันตายไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยทีมเราก็ชนะนะคะทุกคน อือหือ บอกแล้วผมไปฝึกมาได้อย่าอวยเยอะเดี๋ยวตาย ลูกซองบ้างดีกว่า <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้คือเราลุมเลยนะคะทุกคน อุ๊ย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 เหมือนเจอคนเหมือนเจอคนครับน้อนๆเหมือนเจอคนครับน้อนๆฟึบอุ๊ยอุ๊ยลูกซองด้วยอื้ออื้ออื้อเอาตั้งทำไมเนี่ยโอ้ยล้นน่ะ ไม่น่าเลยอ่ะ คือผมตั้งทำไม โอ้ยไม่น่าเลย ไปไปไป let's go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  ถ้าแบตกล้องหมดกระทันหันขออภัยด้วยนะคะ
Okay.
โอ้ยแล้วฉันก็บอกคอยซาร์ดเนาะ เอื้อเอื้ออุ้ยระเบิด อุ้ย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 เอาเอาเอายิบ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  ยิบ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 อื้ออื้อแล้วจะนั่งทำไมอ่ะแล้วจะนั่งทำไมอ่ะ อุ้ยเก่งอ่ะ ใครเว ใครเว เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าว เฮ้ยเพื่อนไม่ชุบเราเลยอ่ะเพื่อนเฮ้ยเพื่อนไม่ชุบเราเลยอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนไม่ชุบเราเลย
เพื่อน เพื่อนชุบเราสักหน่อยสิเพื่อน นั่นแหละผลของการไม่ชุบนะครับทุกคนจะบอกไว้ให้ ตายแน่นอนครับ อาจจะคดีพลิก พลิกก็ได้อ่ะเอื้อตาย อ้าวคดีพลิกจริงๆอ่ะไอเราก็นึกว่าทีมเราจะแพ้นะคะเพราะเราอยู่แค่คนเดียวพอดีลูกทีมเก่งนะคะทุกคน ไปไป ชมพูนำโชคอ่ะ คือตอนนี้เนี่ยอยาก1-1กับคนดูมากเลยแต่ว่าอาจจะอุ้ยมีโอกาสแล้วกันนะทุกคน ดิฉันก็ไม่ได้จะ รวยขนาดนั้น Let's go let's go อุ๊ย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  แตกหัวไปเอ้ย อ้าวหลอยหลังนี่ว่า คุณหลอยหลังอ่ะ ลองให้แป๊บ โดนหลอยหลังทุกคน เออไปเพื่อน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 ต้องจัดการมันได้นะเพื่อนเพื่อนเพื่อน ทีมเก่ง คืออยากจะกำจัดโอ้โหมีการแอคด้วยนะคะ เพื่อนเรามีการแอคโชว์ด้วยนะคะ ปรบมือค่ะ อุ้ย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบ แรงกันนะคะทุกคน จัดไป คือจะเป็นคนที่เล่นแต่จากอันดับ 4v4 เนี่ยไม่ค่อยเล่นแบบแรงเลยนะคะทุกคน มาค่ะไม่ไอวันนะ เอา คือ Free Fire เนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเล่นอย่างหนึ่งก็คือ เขารู้สึกดีอะเวลาเล่นแล้วมันรู้สึกแบบมันดูสมจริงอะ แล้วตัวละครอะไรก็น่ารักนะคะ เฮ้ยเราอยากขึ้นไปหาดีเจอะทุกคน เล่นกับดีเจแหละ คือจะบอกก่อนเลยนะว่า เราไม่ถนัดแล้วก็ไม่เคยที่จะเล่นเลยนะคะแบบแรงอย่างนี้นะ เพราะว่าอย่างงูนะคะบางทีเราเล่นแล้วเราตายว่า เอาใหม่ เราตายง่ายมาก วันนี้เรามาเล่นแยกแน่นอน ถ้าตายคนแรกนะทุกคนขอแก้ตัวใหม่นะคะ ไม่ได้จริงจังมากนะคะ อาจจะ <laughs> ทุกคน ก็ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะแบตกล้องเต็มแล้วนะคะ เรารับรองว่าตรงนั้นจะต้องมีปืนบ้างแหละ ถ้าเราจะขอแบบ โอเคโอเคมีปืน รอดตายแล้วรอดตายแล้วแต่ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าเนี่ยบอกรอดตายเนี่ย
Okay.
กระเป๋าอุ้ยกระเป๋าฉันได้กระเป๋าน่ารัก เพราะว่าไปสะสมมาฟรีล้วนๆยิงกระถางแบบเล่นๆดิ ตื้ออ้าวเรียกศัตรูเฉยแม่ ขึ้นไปได้เลยนะคะ อุ๊ยเรามีตู้อ่ะพวกแกฉันอยากได้ตู้อ่ะ เอาตู้เลยนะคะเอาอันไหนดีอ่ะเอาอันนี้ละกันปืนที่เราถนัดนะคะเอาถนัดที่สุดนะคะ
Okay.
อะไรบางอย่าง มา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  ไปดีไหมทุกคน มาอยู่ที่ไหนเนี่ย คามูสตีวะอะไรก็ไม่รู้ นี่เจอคนปะเนี่ย ขับรถดีไหมขับรถดีไหมติ๊กตอกติ๊กตอกขับดีกว่า ถึงไวกว่า ไปเต้นตุกๆเลยไปเต้นตุกๆเลยไปเต้นตุกๆเลยอ้า โล่งอกไปที ฉันจะขโมย ทุกคนตกใจหมดเลยอ่ะดีนะมี ที่ถามว่าเลือดยังเหลือเยอะอยู่เลยทำไมปั๊มนะคะเพราะว่าพอดี เลือดมันเหลือเฟือค่ะ
What the fuck?
เฮ้ย โปปะเนี่ยทำไมยิงแล้วไม่ตายอ่ะโอเค ตกใจนะว่าโปยิงไม่ตายอะไรครับเนี่ย บอกแล้วเราต้องการปืนที่เราถนัด เดี๋ยว ย่อก่อนย่อก่อน โว้โว้โว้ เซลซี่ จูวอน ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปค่ะบุคคล ตอนนี้คืออุ๊ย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  มือพี่ลั่นนะคะ ทำให้ฉันเสียเลือดนะรู้ไหมอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ยิงระเบิดใส่ตัวเอง คือเราตอนนี้คือเรากลัวว่ากล้องมันจะไม่โฟกัส มา โอเคงั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน ไปไปไปต่อเลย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 นะคะ ไปเมื่อไหร่จะเจอคนเนี่ย อุ๊ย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 เหมือนจะตายเหมือนจะแตกเหมือนจะแตกมึงสวยพี่สวย อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ตรงไหน ระบายเทียนไขอะไรยังไง แกจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะแก ฉันไม่มีไอวอลสัก กำอะไรครับเนี่ย ไม่มีไอวอลแล้ววงจะบีบด้วยทำไงนี่ จะ มองไม่เห็น ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องชมพูด้วยนะคะ ก็ กับช่วงนี้ก็อาจจะมีโชว์กากกันเยอะๆหน่อยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ให้น้องชมพูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลย เพราะว่าเวลามีให้มาเล่นเกม Free Fire หรือแบบให้มาร่วมเล่นกับแฟนคลับ ก็ชมพูจะลง TikTok นะคะ จะมีกิจกรรมสนุกๆใน TikTok ตลอดเลยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
Okay.
ถ้าใครอยากออกกล้องกับน้องชมพูนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย